สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับบอสใหม่ครับได้มาแล้วครับบอสของเมาโก้นกอมตะได้มาแล้ว ซึ่งด่านของบอสเมาโก้ครับก็จะมีแบบง่ายอยู่ที่ 7 ดาว แล้วก็แบบยากครับอยู่ที่ 10 ดาวนะครับ ซึ่งแบบยากนั้นก็จะ drop ไอ้เจ้าเมาโก้นั้น 100% นะครับในการลงเนาะ ด่านของเมาโก้เนี่ยเป็นด่านที่มี buff ค่อนข้างจะยั้วเยี้ยนะ ตรงบอสครับบอสเนี่ย buff ยั้วเยี้ยมากๆครับแล้วก็บอสนั้นมี 2 ชีวิตด้วย ด่านของเมาโก้เนี่ยตัวละครสำคัญก็คือพวก support ครับ support ในด่านนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาลงให้ดูกัน 2 ทีมครับแรกครับเป็นทีมของตัวละครอวยครับก็คือโรเจอร์ครับด่านนี้นั้นถ้าหากคุณมีโรเจอร์แล้วก็เรือของโรเจอร์ครับเน้นย้ำเลยโรเจอร์แล้วก็เรือของโรเจอร์คุณจะผ่านด่านนี้ได้อย่างง่ายดายมากๆครับ ซึ่งถ้าหากคุณไม่มีผมแนะนำครับหาเพื่อนเป็นโรเจอร์แล้วคุณใช้กัปตันเป็นพวกลูฟี่ซันจิแชงกลุ่มก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหากัปตันเป็นเพื่อนของโรเจอร์ครับคุณจะผ่านด่านนี้ได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรือนั้นผมแนะนำครับว่าเรือนั้นควรจะเป็นลำนี้ครับเรือของโรเจอร์เนาะซึ่งการได้มานั้นครับก็เสีย30เพชรครับเสีย30เพชรซื้อเรือนี้มาเนาะก็เป็นเรือที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆถามว่าทำไมถึงสำคัญครับเพราะเรือลำนี้นั้นมันสามารถล้าง buff ช็อตได้ครับสามารถล้าง buff ช็อตได้2 turn ด้วยกันนะครับค่อนข้างจะเหมาะมากๆกับด่านนี้ครับ กัปตันของทีมแรกครับก็คือโกดีโรเจอร์6ดาวนะครับ ลูกเรือก็จะมีลูฟี่ลอครับลูฟี่ลอ6ดาวนะครับ support ครับ support สำคัญครับของลูฟี่ลอครับก็คือ S หมัดหมาป่าครับ6ดาว สำคัญนะครับ S หมัดหมาป่าเนี่ยเพราะ skill support ก็คือ สามารถล้าง buff โซ่ครับได้3 turn นะครับสำคัญมากๆครับ S หมัดหมาป่าครับแล้วก็จะมีเจ้าบ๊อบบินเอาไว้ล้าง buff เกราะรุ้งและก็เกราะผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็เลลี่ครับเลลี่ที่ก็สำคัญนะครับเลลี่สีม่วง6ดาวบวกนะครับ เพราะเลลี่ม่วงนั้นสามารถล้าง buff ช็อตได้7 turn นะครับ ด่านบอสนั้นคุณจะโดน buff ช็อตครับทั้งหมดก็คือ9 turn 9 turn ครับเรือล้างได้2 turn เหลือ7 turn เหลือ7 turn กด skill ไม่ตายของเลลี่ครับก็ล้างออกทั้งหมดนะครับมันเป็น combo กันนะกด skill เรือและกด skill ของเลลี่นะครับเลลี่สำคัญครับ คูซันครับ คูซัน6ดาว ตัวนี้ถามว่าสำคัญไหมไม่ครับไม่เลยครับ คูซันนั้นสามารถเอาอะไรก็ได้มาแทนครับ ขอให้เป็นตัวละครที่สามารถ buff โจมตีสีแรงขึ้นได้นะครับโอเคอย่างเช่นนะ โจมตีสีแรงขึ้นนะครับสีฟ้านะ โจมตีสีแรงขึ้นสีฟ้า นี่ครับก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับเอาเป็น แครกเกอร์ก็ได้แครกเกอร์6ดาวก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็เป็นบุลเลต ร่างฟรีเนาะ ก็มีเยอะแยะครับสามารถเอามาแทนกันได้นะครับก็หาตัวละครอะไรก็ได้มาแทนคุซังก็ได้นะครับ ส่วนไอ้เจ้าเนี่ยบ๊อบบินเนี่ย หาตัวละครที่สามารถล้าง buff เกราะสีลุ้งและเกราะผ่าครึ่งมาแทนนะครับ เกราะลุ้งเกราะผ่าครึ่งลุ้งแล้วก็ผ่าครึ่ง ก็จะมีประมาณนี้ครับก็จะเป็น โรบินจังครับโรบินจัง5ดาวกาชาก็ได้นะ หรือไม่ก็เป็นอุซบครับอุซบวาโนะสีแดงกาชาก็ได้เหมือนกันนะครับ หาตัวละครมาแทนก็ได้ประมาณนี้เนาะ ตัวละครสำคัญก็คือโรเจอร์ลูฟี่ลอ sup ก็คือเป็นเอสหมันหมาป่าแล้วก็เลลี่ม่วงนะครับทีมแรกก็มีประมาณนี้ครับลืมไป skill อาร์บีลองครับ skill อาร์บีลองนั้นอันนี้ครับ กันล็อกโซ่ที่เวล3ครับควรจะมีอาร์บีลองอันนี้ที่เวล3นะครับเน้นย้ำเลย ทีมก็มีประมาณนี้ครับ กลุ่มหนึ่งครับผมแนะนำว่าถ้าหากคุณต้องการจะดองเธอนั้นแนะนำว่าดองกับกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะกลุ่ม2นั้นก็จะมีการ debuff เข้ามานะครับแนะนำว่ากลุ่มหนึ่งนั้นดองเธอได้ดองเธอไปก่อนนะครับ2ครับเจอกับพวกเกราะ barrier เกราะ perfect นะครับ คุณต้องกด perfect นะครับ2ครั้งนะครับ barrier ถึงหายไปนะ แนะนำว่าจัดการม้าน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยจัดการตัวละครที่ต้องมีกด perfect และแนะนำว่าควรจัดการก่อนที่มันจะตีคุณได้ เพราะถ้าหากมันตีคุณได้ครับมันจะใส่ debuff พิษใส่คุณ9 turn นะครับตัวละ9 turn นะแนะนำตีให้ตายก่อนที่มันตีใส่เรานะครับกด perfect นะครับมาถึงก็จะใส่ buff มือแดงครับโดน damage แรงขึ้นให้กับเรา2 turn ถ้าหากตีไม่ตาย turn 2ก็จะใส่ buff ช็อตใส่เรานะครับแถวกลาง2 turn แนะนำครับเปลี่ยนตัวละครของฟรีรอครับและกด skill super tight ของโรเจอร์ครับ ตายครับก็จะโดน buff ช็อตครับ10 turn นะครับแล้วพอถึงบอสใหญ่นั้น buff ช็อตก็จะเหลือแค่9 turn นะครับ บอสใหญ่ก็จะมีการใส่ buff โซ่ครับแถวกลางแถวล่างให้เราครับ6 turn หากมีอาร์บีลองเต็ม max ก็เหลือแค่3 turn นะครับและก็จะมีใบกัปตันด้วยแต่โรเจอร์นั้นมันกันใบกัปตันครับก็เลยไม่มีผลนะครับ buff ใบกัปตันไม่มีผลต่อทีมของโรเจอร์นะครับ แล้วก็กด skill ตามผมกันได้เลยนะครับ
作戦がある。
わかった。
君たちに。行くぜ。
2ครับเป็นทีมของชูก้านะครับทีมนี้นั้นการเล่นค่อนข้างจะง่ายกว่าโรเจอร์นะครับเพราะทีมนี้นั้นคุณแทบจะไม่ต้องกดโจมตีนะครับแค่เปลี่ยนเป็นของเล่นแล้วก็ให้มันตีเองเนาะเป็นทีมที่เล่นแล้วค่อนข้างจะสบายมากๆนะครับกัปตันก็คือชูก้าครับชูก้า6ดาวนะครับสีฟ้า ลูกเรือก็จะมีลูฟี่ลอครับเหมือนเดิมเลยลูฟี่ลอนะครับ แล้วก็ support ก็คือเป็นเอสมันหมาป่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีหนวดขาวครับหนวดขาว6ดาวบวกครับ หนวดขาวนั้นผมใส่มาเพื่อจะ buff เพิ่มค่า chain แล้วก็เอาไว้ล้าง buff ใบกัปตันนะครับ ถ้าหากไม่มีหนวดขาวก็หาตัวละครที่สามารถล้าง buff ใบกัปตันอื่นๆมาแทนก็ได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับบ๊อบบินครับ แล้วก็ซันจิครับซันจิโอโซบะ ซันจิโอโซบะเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะครับเพราะจะเอาไว้เปลี่ยนแก้วและก็ buff โจมตีด้วย ส่วนเรือนั้นจะใส่เรืออะไรก็ได้นะครับ ซึ่งผมกะว่าจะเปลี่ยนเรือแล้วเพราะผมใช้เรือไอของ X เนี่ย ผมกด Perfect ไม่ค่อยเก่งอะ <laughs> ไปใช้เรือของแมรี่ดีกว่าเพราะเรือแมรี่ครับมันจะทำให้คุณกด Perfect ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะทีม2ก็มีประมาณนี้ครับ จูก้าครับทีมนี้นั้นเล่นค่อนข้างจะง่ายนะครับแต่เน้นย้ำว่าควรจะดูการเปลี่ยนตัวละครของฟี่เราของผมและก็ควรจะดูการเลือกตัวละครครับว่าผมเปลี่ยนตัวไหนนั้นกลายเป็นของเล่นนะครับควรจะเว้นว่างเอาไว้ตัวละครที่สามารถล้าง buff เกราะได้และควรเว้นว่างตัวละครที่สามารถ buff โจมตีได้นะครับเน้นย้ำดูตรงที่ว่าผมเปลี่ยนตัวไหนเป็นของเล่นดีๆนะครับ
やりなさい。命令よ。命令よ。やりなさい。
麦わら
死になさい。命令よ。
てめえ。
命令よ。命令よ。
麦わら
命令よ。命令よ。
くらえ。
命令よ。死になさい。
麦わら。
命令よ。嫌なか。やりなさい。
作戦がある。
やりなさい。嫌な感じ。私。安心して。敵はもう意識
ด่านนี้ครับผมแนะนำว่าถ้าหากคุณลงแบบยากไม่ไหวครับแนะนำให้ลงแบบง่ายเลยเพราะด่านนี้นั้นมันไม่มีในการ drop ลูกแก้วครับ ปกติบอสนั้นมันจะมีลูกแก้วในการปลด limit break drop แต่ด่านนี้ไม่มี drop เนาะมาโก้นั้นสามารถลงด่านแบบง่ายหรือแบบยากก็ได้แล้วแต่คุณไหวนะครับลงไม่ไหวลงแบบง่ายครับลงแบบง่ายก็มีโอกาสที่จะ drop มาโก้เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ 100% แต่ก็มีโอกาส drop นะครับแนะนำเลยไม่ไหวหรือต้องการด่านที่มันดูเล่นง่ายๆชิวๆนะลงแบบง่ายก็พอครับด่านบอสมาโก้ก็มีประมาณนี้เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปนี้นะสวัสดีครับ